เติ้ลขอโทษนิวนิวหลังทำผิดทำร้ายจิตใจฝากถึงคนด่าเจ็บจี๊ดทุกคำล่าสุดเติ้ลธนพลได้โพสต์ข้อความขอโทษนิวนิวพร้อมเขียนข้อความฉะคนที่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ว่าวันนี้สิ่งที่ผมทำคือการออกมาขอโทษผ่านทางรายการรายการหนึ่งซึ่งเป็นการกระทำต่อร่างกายและจิตใจของผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งจนได้รับบาดเจ็บทางร่างกายและจิตใจจนถึงการทำให้ทุกคนเข้าใจผิดไปต่างๆนานาผมคิดว่าผมทำถูกแล้วที่ออกมาขอโทษครอบครัวของน้องเขาเพื่อนสนิทมิตรสหายของเขารวมถึงครอบครัวของกระผมญาติพี่น้องของผมและคนที่รักผมที่ผมทำให้พวกเขาผิดหวังในตัวผมคำสั่งสอนของผู้ใหญ่หลายท่านที่ผมหลงลืมตัวไปคงคิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วแต่จริงๆแล้วมันเป็นการกระทำที่แย่มากๆในวันนี้ส่วนการวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาสร้างกระแสไปอย่างนั้นผมไม่เคยคิดโกรธครับแต่ผมขอแนะนำให้คุณป้าคุณลุงคุณพี่เหล่านั้นใช้เวลาตรงนี้มารับสภาพสภาวะจิตใจของตัวเองดีกว่าขอแนะนำให้ไปทำบุญกับผู้พิการเยอะๆเพราะผมคิดว่าต่อไปพวกท่านน่าจะสบายนั่งกินนอนกินเช่นอัมพาตแดกก็เพราะด่าคนอื่นเขาเยอะเกาะกระแสคนอื่นในทางที่ผิดเหมือนสัมภเวสีหรือเรียกอีกอย่างว่าเจ้ากรรมนายเวรเอาไว้ว่างๆผมจะกรวดน้ำไปให้นะครับปลอที่ทุกอย่างที่ผมพิมพ์ออกมาจากใจจริงไม่ได้เสแสร้งรู้สึกผิดจริงๆรู้สึกโกรธตัวเองจริงๆรู้สึกไม่ดีมากๆวันนี้ผมได้สำนึกในสิ่งที่ทำไปแล้วทั้งหมดแล้วขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ